ข่าวสมัครงานอิสราเอล ห้า คำตอบที่ห้ามตอบในห้องสัมภาษณ์โดยเด็ดขาด หากตอบแล้วอาจจะไม่ผ่านการสัมภาษณ์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ข้อแรกเป็นคำถามที่เจ้าหน้าที่ถามเกี่ยวกับว่าเคยทำงานหรือมีประสบการณ์ในด้านงานการเกษตรไหม ถ้าคำตอบของเราบอกว่าไม่เคยครับ เดี๋ยวผมจะไปหาประสบการณ์จากรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่หน้างานณประเทศอิสราเอลตอนนี้ ถ้าตอบแบบนี้คุณอดไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ เพราะว่าเขาต้องการคนไปทำงานด้านเกษตร เขาไม่ได้เรียก ให้คุณไปหาประสบการณ์หรือไปฝึกงานนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าอันนี้คือการสมัครงาน ดังนั้นคุณต้องมีประสบการณ์ด้านงานการเกษตรเท่านั้น ถ้าไม่มีเขาก็ไม่ให้คุณไปครับสำหรับใครที่ทำงานนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมมาตลอดนะครับ ก็แนะนำว่าไปหาประสบการณ์เกี่ยวกับงานเกษตรซะ จะไปหาจากญาติพี่น้องยังไงก็ตามนะครับ ลองไปทำดู คุณจะได้ตอบอย่างมั่นใจได้นะครับ ถ้าคุณตอบว่าไม่เคยแล้วผมค่อยไปเอาที่หน้างานเนี่ยอดไปนะครับ ไม่ให้ไปเลยนะ ข้อที่สอง คำถามที่เกี่ยวกับ สิบหก ข้อที่ให้อ่าน อ่านครบไหม อ่านเข้าใจไหม เจ้าหน้าที่เขาอาจจะถามในบางข้อแล้วเราตอบไม่ได้ แล้วเขาพูดในลักษณะนี้ แต่เราดันตอบว่าไม่เคยอ่านเลยครับ ผมไม่เคยรู้เลย ต้องจำด้วยเหรอ บอกไว้เลยนะครับว่า เขาไม่ให้ผ่านแน่นอน แล้วเราจะไม่ได้ไปทำงานที่อิสราเอล เวลาเราตอบไม่ได้นะครับ เราก็บอกว่าขอโอกาสหน่อย เพราะว่าผมอ่านมาแล้ว แต่ว่ามันหลายข้อผม จำไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะให้โอกาสให้คุณไปถามเพื่อนจากข้างนอกเองนะครับ อาจจะมีบทลงโทษนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เราได้จำนะครับ จุดประสงค์เจ้าหน้าที่ไม่ได้ต้องการที่จะให้เราจำทั้ง สิบหก ข้อหรอก เพียงแต่ว่าเขาอยากให้เรารู้ทั้ง สิบหก ข้อ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ที่คุณควรจะรู้มันมีปัญหาว่าเวลาไปทำงานที่อิสราเอลแล้วทุกคนบอกว่าไม่เคยรู้เลยว่ามีเรื่องนี้ด้วยนะครับ เขาก็เลยอยากให้ทุกคนจำนะครับ ข้อมูลที่เขาต้องการให้คุณรู้ ดังนั้นเขาก็ให้โอกาสคุณนะครับ ไปหาข้อมูล พอคุณมาหาเสร็จคุณจะจำข้อที่คุณไปหาไปตลอดชีวิตนะครับ แล้วคุณจะจำได้ นั่นคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาที่อยากให้เราจำใน สิบหก ข้อนี้ให้ได้นะครับ ข้อสาม คำถามที่ถามเกี่ยวกับว่าถ้าคุณไม่ได้ค่าแรงตามที่กรมกำหนดจะทำอะไร แล้วคำตอบของคุณคุณดันตอบว่าแจ้งครอบครัวที่อยู่เมืองไทยครับ ให้เมีย ให้ภรรยาให้ลูกช่วยตามเรื่องค่าแรงกับเจ้าหน้าที่ ที อี ซี Thailand นะครับถ้าตอบแบบนี้คุณก็ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า คุณไม่ศึกษาข้อมูลเลยนะครับถ้าเราไปทำงานที่อิสราเอลแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ทางนู้นนะครับคอยดูแลจริงๆมันแฝงอยู่ในสิบหกข้อนั่นแหละถ้าคุณอ่านมาคุณทำความเข้าใจมาคุณจะไม่ตอบแบบนี้ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะตอบก็คือจะต้องปรึกษาเนาะรุ่นพี่เพื่อนก่อนแล้วก็ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องแจ้งนะครับล่ามหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางทูตแรงงานที่อยู่ทางนู้นนะครับที่เขาดูแล แรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอลอยู่นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่สี่ถ้าคำถามเกี่ยวกับว่า ถ้าเจอรุ่นพี่ที่ไม่ดีหรือนายจ้างไม่ดีหรืออากาศร้อนจัดหนาวจัดทำงานไม่ได้คุณจะทำอย่างไรถ้าคำตอบของคุณบอกว่า ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ขอเดินทางกลับประเทศไทยเลยและขอเงินคืนตามสิทธิ์ จริงๆมันก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณตอบแบบนี้มันจะไปขัดแย้งกับข้อหนึ่งที่เขาจะถามเพื่อสังเกตพฤติกรรมคุณว่าคุณสามารถปรับตัวเวลาไปทำงานที่อิสราเอลได้ไหมการที่คุณจะขอเดินทางกลับและขอเงินคืนตามสิทธิ์อ่ะคุณได้อยู่แล้วนะครับแต่เขาจะเอาคุณไปให้เสียเวลาทำไมถูกไหมครับเวลาคุณเจอปัญหาคุณก็ต้อง อ่าปรับตัวแล้วก็ลองดูว่าใครที่จะช่วยเหลือเราได้นะครับเพราะว่าถ้ามันเจอรุ่นพี่ไม่ดีหรือนายจ้างไม่ดีมันยังมีกระบวนการย้ายงานได้นะครับซึ่งมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลืออยู่ตรงนู้นนะครับหรือคำว่าเจ้าหน้าที่รุ่นพี่ไม่ดีหรือนายจ้างไม่ดีเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นอคติของเรานะครับบางทีเราอาจจะเป็นคนเรื่องมากแล้วแบบอ่าอ่าผมยกตัวอย่างนะสมมุติว่าห้องน้ำมันไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิดห้องนอนยังไม่ยังไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิด หรือกรณีที่รุ่นพี่บางคนอาจจะเปิดเพลงเสียงดังนะครับ แค่นี้เราก็มีความรู้สึกว่าเราเจอในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราอยากขอกลับนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็เลยมองว่าคุณอาจจะปรับตัวไม่ได้เขาก็จะไม่ให้คุณไปแล้วคุณก็จะไม่ผ่านการสัมภาษณ์นะครับ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับเป็นเรื่องเหมือนเป็นเรื่องโจ๊กแต่จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะเจอตลอดนะครับว่ามันมีอย่างนี้จริงๆนะครับก็คือคำถามที่เกี่ยวกับว่าท่านสมัครงานเองหรือให้แม่หรือเมียนะครับหรือว่าลูกสมัครให้ทำไมถึงตอบคำถามเจ้าหน้าที่ไม่ได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็สงสัย เจ้าหน้าที่เขาก็เลยถามด้วยอาการที่ว่าอืมเหมือนเราไม่รู้เรื่องเลยเนาะ ถ้าเราตอบว่า ครับถูกต้องครับเมียหรือแม่ให้สมัครครับ บางคำถามผมตอบไม่ได้เลยต้องขอถามเมียหรือแม่ก่อนเพราะว่าเมียหรือแม่จะเป็นคนหาข้อมูลให้ผมผมเป็นคนที่ทำงานอย่างเดียวครับเรื่องพวกนี้ผมจะไม่รู้เรื่องเลยครับ ถ้าคุณพูดแบบนี้เจ้าหน้าที่จะไม่ให้ผ่านนะครับเพราะว่าไปทำงานที่อิสราเอลเมียหรือแม่ไม่ได้ตามไปด้วยนะครับคุณจะต้องไปปรับตัวแล้วก็ต้องไป หาคำตอบหรือช่วยเหลือตัวเองในหน้างานนะครับ แล้วยิ่งคุณเป็นคนที่ไม่ศึกษาอะไรด้วยตัวเองด้วยพอไปถึงที่อิสราเอลคุณปรับตัวไม่ได้แน่นอนสุดท้ายคุณก็จะต้องเดินทางกลับมันก็เป็นภาระทั้งทางนายจ้างนะครับทั้งทางครอบครัวที่กู้หนี้ยืมสินไปแล้วนะครับแล้วเราทำงานยัง ไม่ได้เงินกลับมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครตอบแบบนี้ก็ผิดนะครับคุณควรจะตอบว่า ไม่ครับผมสมัครด้วยตัวเองผม ตื่นเต้นไปหน่อยเท่านั้นเองเลยตอบคำถามบางคำถามไม่ได้นะครับตอบแล้วให้เราเหมือนเป็นคนที่ แค่ตื่นเต้นเท่านั้นเองมันก็เลยมีปัญหาในการตอบคำถามนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับห้าคำตอบที่ห้ามตอบในห้องสัมภาษณ์นะจริงๆมันมีมากกว่านี้แหละแต่ว่าผม list แต่ข้อสำคัญสำคัญละกันนะครับเอาเป็นว่าเวลาคุณตอบนะครับคุณตอบอย่างมั่นใจหน่อยคุณจะให้ แม่หรือเมียดูแลอะไรก็ตามนะครับแต่เวลาถึงห้องสัมภาษณ์คุณต้องเป็นผู้นำแล้วคุณต้อง ยืนหยัดด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ ถึงเวลาสักทีนะครับหากใครให้เมียให้แม่นะครับเป็นคนหาข้อมูลให้ตลอดคุณต้องลุกขึ้นมาหาข้อมูลแล้วก็ทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับเพราะไปอยู่ที่อิสราเอลไม่มีใครช่วยคุณได้เลยนะครับนอกจากตัวคุณเอง ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ